ส่งรูปลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องส่งให้ทุกรูปว่ามันมีการมาซื้อขายกัน
จริงเหรอครับ
ใช่ครับอาจารย์ ไม่ไหวแล้วพี่
วันนี้เลี้ยงเบียร์ผมไหม
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเสร็จกินเบียร์เลย กินเบียร์ติดลิขสิทธิ์ไหม
จริงนะ ไม่ติด
ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
ไม่ติด
กินเบียร์ซะหน่อยป่ะพี่
เฮ้ยจัดไป
เนาะ
วันนี้
จะส่งเสร็จตู้ลำโพงส่งอันนี้ขึ้นรถ
เออ
ตะแกรงปั๊ม
เออ
4 ใบมาจาก โรงพยาบาลมหาราชโคราชเนี่ย
จริงเหรอ
ทำงานข้างใน
โอ้
ใช่เป็นกองช่างโรงพยาบาล อันนี้ก็ลงตู้
เอา
เดี๋ยวตู้เดี๋ยวให้อาจารย์ต้อมลงคนเดียวเด้อ เดี๋ยวอาจารย์ต้อมยกลงคนเดียว
เออ
เดี๋ยวใจเย็นนะ
<laughs> เราอยู่กันที่ร้านกิตติอิเล็กทรอนิกส์ลำปลายมาศครับ
ครับ ครับ
โอ้ยเอาได้อะไรมาแจกนี่
ติ๊กเกอร์ฮะ
สติ๊กเกอร์ของยูคุติกเหรอ
ครับ ช่างเขาเมื่อกี้เขาผมเห็นวางไว้อยู่ไม่รู้ผมเอาแล้วแหละ
เออ
เอาไปแจกลูกค้าพอดีเลย ครับ
<laughs> นี่ครับเฮียนิวครับเฮียนิว
สวัสดีครับอาจารย์ไม่ได้เจอกันมาเป็นเดือนเลยโอ้คิดถึงมาก
ครับผม คิดถึงเหมือนกันครับ กว่าจะมีเวลามาเจอกันก็นานพอสมควร แต่ก็ดีใจครับมาที่นี่เท่าไหร่ก็เป็นกันเองทุกทีทุกรอบนะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าพี่น้อง
ต้องเด็ดเท่านั้นนะถึงมา ถ้าไม่เด็ดไม่ต้องมา
<laughs> เด็ดจริงว่าวันนี้เฮีย
ต้องเด็ด
เด็ดจริงว่าเฮียจะเลี้ยงเบียร์ตั้งแต่กลางวันเลยนะเนี่ย
เอาใช่ใช่
เอา วันนี้เราจะได้กินเบียร์ครับกับเฮียนิวครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ใจสปอร์ตใจดีวันนี้ลงกี่ใบ
ตอนแรกนัดไว้เท่าไหร่34 บวก 4เนี่ย34 30 บวก 4ได้มา24
เออ
บวก 4 เป็นฉีก24ปั๊ม4ใบ
เออ ไม่ตามกำหนดเลย
ก็โอ้ยแค่นั้นก็
เอาบนออกสื่อหน่อย
ขนลุกแล้ว
เอาบนออกสื่อหน่อย
ขนลุกขนลุก
<laughs> กับตู้แบรนด์ยูอะคูติกของช่างนัดครับนะ ของดีอำเภอสตึกเนาะเฮียเนาะ
ครับ
โอ้ไม่คิดว่าจะช่วยผลักดันกันถึงขนาดนี้ครับผม จากที่แนะนำตอนใหม่ๆตอนนู้นก็ธรรมดาธรรมดานะ เรายังไม่รู้จัก
บ้านๆทั่วไปตอนนั้นก็ไม่ได้เรื่องหรอก
เฮ้ยเฮียนิวบอกว่าตอนใหม่ๆไม่ได้เรื่องหรอกอยู่อะคูติกอ่ะ
แรกๆอ่ะ
เออ
แรกๆก็ งั้นๆแหละ
งั้นอ่ะ
พูดเยอะไม่ได้เขาไปขายของให้
เรา
เดี๋ยวนี้ต้องโอ้ต้องเนี่ยส่งเสื้อน้ำเงินไปอ้อนวอนมาเนี่ยแต่ละรอบเนี่ย
ต้องส่งสายไปใช่ไหมเนี่ยไปเยี่ยมถึงโรงงานอ่ะ ส่งอาจารย์ต้อมไปถึงโรงงานอ่ะ เวลาจะสั่งตู้อ่ะ
เตรียมน้ำมันไว้แล้ว กัดจะไปราดน้ำมันเลย
โอ้
อาจารย์ต้อมแกเตรียมน้ำมันไว้แล้ว
ทำไมอ่ะ เนี่ยจะบอกว่าลูกค้าต้องมารอนานแน่นอนเลยอ่ะ2 ชั่วโมงใช่ไหม โอ้ โห มันฝนตกอยู่ผมไปที่โรงงานเขาฝนตกดิ
คาดเคลื่อนนิดหน่อยเห็นในคลิปพี่ตอนเช้าแล้วก็คือฝนตก
คาดเคลื่อน ฝนตกมันยกของขึ้นไม่ได้
ต้องโรงงานเลยฝนตกอยู่ที่โรงงานเลย
ใช่ครับผม
ใช่
ตกแรงด้วยนะครับแต่ทำไมลำไปมันไม่ตกอ่ะ
ดีเลยนิดหน่อย ไม่ตกหรอกพี่ ตกเฉพาะช่วง6 โมงเย็นเป็นต้นไปตกได้ก็คือปิดร้านแล้วขายของจบแล้วอันนั้นตกเลย
โอ้ อ๋อปิดร้าน จบแล้วใช่ไหมตกเลย เอาทีมงานมัวทำอะไรทำไมไม่ยกลงเอา
วันนี้เรามีตู้มาจำหน่ายครับ เป็นตู้ U อะคูสติกนะครับเรามี2รุ่นเรามีรุ่นตะแกรงฉีกแล้วกันเรียกง่ายๆขายใบละ
ครับ อ่า
3,200 บาท
อ่า
นะครับส่วนถ้าเป็นรุ่นตะแกรงปั๊ม เราขายใบละ 4,200 บาท นะครับตู้ลำโพงสามารถเข้ามารับได้ที่ร้านกิติลำไมมาศเลยถ้าท่านอยู่ใกล้
อ่า อ่า
หรือถ้าท่านอยู่ไกลอยู่ภาคเหนือภาคใต้ อีสานบนภาคตะวันตกตะวันออกบริการจัดส่งด้วยขนส่ง
อ่า
Business Idea ก็คือขนส่ง
ครับผม
BI
อ่า
นะครับมีค่าขนส่งนะแต่ลูกค้าก็สู้อยู่เรื่องค่าขนส่งนะก็ตกใบละ400
อ่า อ่าฮะ
ถึง 500 บาท
ต่อใบนะ ต่อใบ
สมมุติเขาอยากได้ตู้ยู
อ่า
แต่เขาอยู่ไกลเขายอมที่จะทุ่มทุนในการซื้อตู้ลำโพงนะครับ
อ่า อ่า
ก็ยินดีบริการจัดส่งได้ทุกวัน
แล้วมาซื้อที่นี่ไม่ต้องรอคิว
ไอ้น้องใจเย็นเด้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย ใจ
เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็น
เขาจะยกลงอ่ะเฮียไม่ให้ยกลงสักที
เมื่อกี้ผมพูดอะไรผิดไหม
เขาจะยกลงไง
ผมพูดอะไรเพราะเอ๊ะราคาแจ้งได้ถูกตรงกับโรงงานอยู่เนาะ
ตรง
ตกใจนะ
น้องก็ยกเก้าอี้เลยเมื่อกี้
ตกใจนะตกใจ
เตรียมพร้อมว่าเฮียจะพูดผิดหรือเปล่าเนี่ย หยอกล้อกันครับผมนะ
หยอกล้อ
ก็ถ้าใครไม่อยากรอคิวยูอะคูติกก็มาที่ร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศได้เลย
ครับ
วันนี้ก็มี
ฉีกหน่อยนะ
24 ใบนี้ยังไม่ไปใช่ไหมหรือไปบ้างแล้ว
ยังครับยังเพราะว่า มีลูกค้าจะซื้ออยู่ครับบอกไม่มีของ นะครับตอนนี้เพิ่งมีของ
มีของแล้วมาซื้อได้เลย
ใช่ครับ
ของแท้แน่นอนครับ นี่24 ใบสดๆร้อนๆวันนี้ คิดว่าจะอยู่กี่วันเนี่ย
สถิติเราประมาณกี่วันดีตู้
หนึ่งชั่วโมงก็เคยขายมาหมดมาแล้ว
2 วันนะประมาณ
แล้วสั่งเพิ่มยัง
สั่งไปแล้ว สั่งล่วงหน้าเลย เดี๋ยวหาว่าทำไมได้เร็วต้องสั่งล่วงหน้า
จริง
ไม่พอขาย
ทุกวันนี้เฮียนิวไม่ได้เป็นคนสั่งเองเด้
ให้อาจารย์ต้อมประสานให้
ไม่ใช่แล้วผมว่าให้เจ๊สั่งให้มากกว่านะทุกวันนี้ เหมือน Infinity นะ
เออ
ผมสั่งจะนานครับ ผมก็เลยให้เจ๊เขา ใช่ไหมครับ
จริงเหมือน Infinity อ่ะให้เจ๊โทรให้เจ๊ทักไปสั่งอ่ะของถึงได้อ่ะเอ้า
ช่วยกันทำงาน
สุดยอดเลย
ช่วยกันทำงาน
อำนาจของการคุยมันต่างกัน
เฮ้ยพี่เราต้องพิจารณาเราใหม่ในการ
นี่ครับผมก็ได้ของมาแล้วครับใครที่หาอยู่ครับ ก็ที่ร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปางมาศ
ใช่ครับ อ
ติดต่อได้ทางไหนเนี่ย
ยู่โซนหลังนี่ช้างลำโพงสาขา2ติดต่อก็ทั้งไลน์ทั้งเฟซเบอร์โทรได้ครบเลยนะ
ครับ
ครับทั้งไลน์ทั้งเฟซทั้งเบอร์โทร
พิมพ์ว่า กิติ
Facebook พิมพ์ว่ากิตติอิเล็กทรอนิกส์
ขึ้นเลย
ใช่
ภาษาไทย
ภาษาไทยกิตติอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นเลย
ครับ ครับเบอร์โทร
นะครับเบอร์โทร 0922542205 นะครับ 0922542205
ครับ ครับผม
นะครับก็สะดวก2ช่องทางนี้หรือถ้าจะไลน์ก็โทรมาเดี๋ยวผม add ไลน์ท่านนะครับแล้วผมทักไปหา นะครับได้เหมือนกัน
ครับผม เอาน้องๆไม่ยกล่ะ เอาพากันเดินเล่นทำไมนะ เอาไปยก
เดี๋ยวเรายกลงเลยเนาะ
ยกลงเลยครับยก
ใช่ครับ
เอา
ก็จะมีตู้ลำโพงลงแล้วเราก็ต้องขาย
ทำงาน
ขายและขายในนี้มีตู้ลำโพงเยอะ
เอาไป
ก็ต้องขายขายขายอันนี้มีลูกค้าแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องขาย
เอา วอเทคนี่นะ
ใช่
ของใครนี่
อันนี้ลูกค้าอยู่ที่โคราชครับ
โคราช
ใช่ครับก็ต้องขายนะครับ
อันนี้ใช่ของรถแห่คันนั้นไหม
ใช่ครับรถแห่ จุดจุดจุด
ที่สั่งวอเทคจากร้านกิติไปชุดใหญ่อะตอนนั้นอะที่เราไปส่งอะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อันนี้เขาสั่งเพิ่มอีก
สั่งเพิ่มอีก 6ใบ
6 ใบ แสดงว่า
982 Pro 1 Armature เสียงกลาง2ใบมาลานี MIR 260 MIR 260A 1ตัว
โอ้
<laughs> สั่งเพิ่ม
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ครับครับ
18 นิ้วครับ WT 181
ครับ ใช่ครับ
เอามา จะให้นำเสนออะไรอีก
พี่เสนอหมดแล้ว
เหรอ
ใช่ไหมหรือว่า
ยัง
เครื่องเสียง ก็มาอุดหนุน ร้านน้องแล้วกัน
กี่ใบนี่ 18 นิ้วเทอร์โบแปรผัน
ขายทุกอย่าง อันนี้ 18 ใช่เทอร์โบแปรผันมีอยู่ในสต็อกน่าจะประมาณ30ใช่ครับ
30 อู้ รอบนี้เอาแบบสต็อกเยอะเลยนะ
ใช่ประกอบบ่อยนะครับตู้ลำโพง
ปกติ 24ปกติเฮียจะสั่งมา24รอบนี้30ใบ
ใช่ครับ
เอามี18นิ้ว30ใบเทอร์โบแปรผันครับ แล้วก็จะมี21นิ้ว4ใบ
ใช่ครับ
อันนี้จะขายไหม24ใบเนี่ยนะ
ขายครับขายทุกตู้เลยรุ่นไหนก็ได้ทุกรุ่นที่พี่ๆต้องการนะครับ ก็มีราคากำหนดขายเท่ากับทางโรงงานเลย
ราคาเดียวกัน
4,800
ครับผม ตัวนี้
5,800
5,800 ครับ21 นิ้ว
ใช่
ครับผม
ถ้า18นิ้วก็ 4,800 บาท
PN ก็มาแล้ว
มีนี่ PN
PN ช่างพลครับผม
ใช่ครับ
ตัวนี้ตะแกรงอะไรตะแกรงฉีกเอาไม่ได้สั่งตัวท็อปของเขามาขายบ้างบ่
ตะแกรงฉีกครับ มีครับสลับกัน
สลับกัน
นะครับแล้วแต่รอบตัวนี้ก็ราคาอยู่
อ๋อเป็น
3,700 บาท
3,700 บาทอ๋อแสดงว่าถ้าล็อตนี้หมดก็สั่งตัวท็อปมาหรือว่าไง
ก็เดี๋ยวจะมีตัวตะแกรงปั๊มมาส่งนะครับ
อ๋อสลับกัน
เป็นรอบเป็นรอบกันใช่
อ๋อเป็นรอบใช่ช่างเขาขึ้นงานเป็นรอบ
ใช่ บางรอบช่างลำโพงบอกไม่มีตะแกรง
ใช่จริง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 
ประมาณนั้นประมาณนั้น
นี่ของช่างพลของ WS
ใช่ครับ
ของป๋าโชคชาลี โชคชาลีก็มี <laughs> เยอะครับที่นี่ครับมีให้เลือกเยอะครับผมนะฮะมาเลือกมาชมกันมาดูได้นี่ครับของป๋าโชคชาลีครับผมป๋าโชคก็จะเป็นของอันนี้ออเดอร์
มีเยอะ ใช่ ออเดอร์ 9 4,500 บาท
ออเดอร์9ออเดอร์ 9 4,500บาท
ครับขายดีเลย
อันนี้จะเป็นเทอร์โบหน้าโค้งของช่างตั้ม
ช่าง
TN Audio
ใช่ครับ
ตั้ม Power อ
ตาม power ประโคนชัย
ยู่ประโคนชัยครับผม
ใช่นี่ก็ขายดีครับเป็นตัวหน้าโค้งเลยครับข้างในนี่โค้งเลย
อันนี้ใบละเท่าไหร่นะ
นะครับ ตัวนี้โรงงาน ขายอยู่ 2,900 3,000 แถวนั้น
2,900 บาท
นะประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับผมนะก็มาเลือกมาชมได้ครับผมนะฮะ
ใช่
หลากหลายดอกลำโพง PR ดอกลำโพงอบอ้อมดอกลำโพง ขานี้ ของอะไรอีกคมสะของอะไรอีก
มีคอมสันคาเนะโอบอ้อม PR ลำโพงตูมตามลำโพงซาวเทค ลำโพงโปรยูโรเทคลำโพงทาดาแล้วก็ลำโพงคาเนะนาโนวา มี NPE นะครับมีของลำโพงอเมเจอร์ แล้วก็ นึกไม่ออกแล้ว ประมาณนี้
เยอะเกิน เยอะเกิน
ครับหลายรุ่นเลยฮะ
นะครับ กิฟครับก็มีนะ
ใช่ครับ
มาเลือกเอาแล้วกันครับผมนะฮะชอบอะไรแบบไหนนะครับหรือไม่ก็จะเป็น เอาหม้อดึงไฟ
หม้อดึงไฟมีครบทุกรุ่นเลย
หม้อดึงไฟแร็ก
30 40 60 80 100แร็ก
ปาก
ปากลายเล
เสียงแหลมปากลาเลย
ใช่ปากแล้วมี PRK นะครับมีของคานี้
นี่ครับ
มีหลายๆรุ่น ครับก็หามาจนหมดนั่นแหละฮะจนแบบช่างลำโพงที่แบบเขาใช้กันแต่ละช่างเขาใช้ไม่เหมือนกันอะเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องมีสแปร์เพราะว่าที่นี่คือแหล่ง ส่งราคาส่งเหมือนกัน ราคาส่งให้ช่างลำโพง
สายช่างก็ได้ราคาส่งไป
ใช่ครับ
หรือพี่น้องที่เป็นผู้ใช้ก็ได้ราคาพิเศษไปถ้ามา
ต้องซื้อจำนวนนะบางคนต้องรู้นะราคาชมรมขายดีต่อเนื่องนะ
คุยกัน
ราคาชมรมขายดีต่อเนื่องบางท่านเอ๊ะคืออะไร
ก็ต้องมาพิสูจน์ดิ
ราคาชมรมอะไรช
ชมรมอะไรอ่ะ
มรม ตีไก่ชนแห่งประเทศไทยหรือเปล่า
<laughs>
ชมรมอะไรนะ
ชมรมอะไรอ่ะนะ
ต้
ต้องมาก่อนว่าอยากต้องมาก่อนว่าอยากรู้ว่าชมรมอะไร
องเจอกันบ่อยๆนะถึงจะได้รู้นะว่าชมรมอะไรชมรมราคาชมรมอะไร
ชมรมอะไรนะ แล้วคุณจะได้ราคาชมรมมา
ใช่มงคลซาวก็ได้ราคาชมรมนะ มงคลซาวเนี่ย มงคลซาวเนี่ยได้ราคาชมรมจากผมนะ
แล้วใครที่มาจากอำเภอกระสังนี่ก็ได้ราคาชมรมนะ
โอ้ราคาชมรมเลย
คนที่มาซื้อมิกตะกี้น่ะ
ราคาชมรมมาจากกระสังจากบ้านลำดวนนะ
นี่เห็นไหมผมก็ติดตามอยู่ผมก็เห็นอยู่นี่
ราคาชมรม
เอ็ มเอาราคาชมรมมิก X32 แรกด้วยนะตัวนั้นนะ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ใช้เป็นแล้วตอนซื้อไปใหม่ๆใช้ยังไม่เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปได้ครูดีสอนดีใช้เป็นแล้ว
ใช่ครับซื้อ
แล้วก็งานเข้าแล้ว
ร้านอะไรนะราคาชมรมน่ะร้าน ไอ้ อะไรน่ะอะไรทะเลใจ เบียร์การ์เด้นน่ะสุรินทร์น่ะ
โอ้
ได้ราคาชมรมไปถูกใจใหญ่เลย
ร้านนั้นก็มาซื้ออยู่นี่
ใช่ครับ
เนี่ยพี่น้องทางสุรินทร์ก็มาที่นี่ก็เยอะครับผมมาที่ร้านกิตติอิเล็คทรอนิคอำเภอลำปลายมาศก็เยอะครับนะโอ้อยู่ตรงนี้มันร้อนเนี่ยเฮีย
ร้อนพี่
<laughs> เดี๋ยวไปข้างนอกดีกว่า
ดูเขาลงตู้เนาะ
ดูเขาลงตู้ดีกว่าไป เนี่ย เอาอะไรวางตรงไหนนี่ ไม่มีที่วางเลยดิ มีที่ของเจ้าของบ่ มีที่ของ วางชิดกันตรงนี้ เอา <laughs> หาตำแหน่งของตัวเองเด้อครับผมอันนี้ก็จะเป็น NST ของช่างน็อตครับน็อตจากกันทราลักษ์
ครับผม ครับผม
เหลือ4ใบ
ครับผม
NST อันนี้น่าจะเป็น BB ปาโชคหรือเปล่า BB นะ BB
BB80 อันนี้เพิ่งออกไป2ใบเมื่อวานประกอบ
80 อันนี้เป็นของทางร้าน
ใช่ครับแอบเอาโลโก้ร้านมาใส่แต่นี่ก็คือ PC Audio ที่ว่าดังเสียงดังๆเนี่ย
อ๋อ ที่เป็นสิงห์ขนองนา
โอ้เสียงดังอย่างดีเลยนะ
เนี่ยสิงห์ขนองนาครับ
ครับ
สิงห์ขนองนาก็มีครับผมนะมีอยู่8ใบสิงห์ขนองนาของ PC Audio ขอนแก่น
ครับอาจารย์
ร้อน
กินเบียร์
ไปหากินเบียร์ดีกว่าไปพอแล้ว
กินเบียร์
กินเบียร์ดีกว่าเรา <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกคนเขารู้จักอยู่แล้วร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศนี่นะ
ครับครับ
ฝากร้านกิติแล้วกันครับพี่น้องครับผมนะ ก็อยากได้ตู้ก็ แบรนด์ไหนก็มาที่นี่แล้วกันมีครบแหละไม่ว่าจะดอกลำโพงหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆเกี่ยวกับเครื่องเสียง จากเล็กๆจนถึงของใหญ่มีหมด
ใช่ทั้งหมดแหละฮะ แล้วก็การติดต่อก็คือติดต่อทางผมก็ได้หรือต้อมก็ได้
ครับ
นะครับก็จะไวเพราะว่าบางทีก็ ติดสายติดอะไรลูกค้ามาตลอดทั้งวันนั่นแหละฮะก็จะมีหน้าที่ใครหน้าที่เขา
ครับผม
ช่วยกันติดต่อต้อมก็ได้เฟซชื่อถามทำไม เฟซเขานะ
แล้วผมจะถามทำไมอะ
เฟซเขาชื่อถามวักทำไม
ทำไม ก็อยากซื้อของไงถึงถาม
วอเทค 5,000 MS 3 เครื่องมาจากสุพรรณบุรีสายแอดคาราบาวอ่ะมาซื้อกับอาจารย์ต้อม อันนี้เหตุการณ์เมื่อ6
จริงนะ
ปีก่อนนะแล้วก็ซื้อกันเสร็จแล้วจ่ายตังค์กันแล้วจ่ายตังค์เอาของขึ้นรถไอ้น้องเฟซเองชื่ออะไรวะ
จริงนะ
เด็กจากสุพรรณ อ๋อถามทำไม เกือบโดนเขาซัดหน้าร้าน <laughs> ถามทำไม
เออ
มันก็น่าตึงเนี่ยนะ
เออ
ถามทำไม
เออ
ต้องจำได้ไหม
ผมว่าจะเปลี่ยนแล้วผมว่าจะเปลี่ยนเป็นถามได้ครับ
ลูกศิษย์พี่เป้ากับพี่แอดคาบาวจำได้ไหม
โดนลูกค้ากระทืบ
เออ
ที่มาจากสุพรรณอ่ะ
เออ เออ
ถามทำไม
เออแล้วเป็นทำไมต้องไปตั้งชื่อเฟซแบบนั้นนะ
ผมตั้งไว้หลายปีแล้วพี่ถ้าจะเปลี่ยนก็กลัวเขาตามหาชื่อเฟซเดิม
เกือบโดนเขาซัดใช่ไหม ไอ้เพราะชื่อเฟซนี่เลย
โอ้ยโหดเลยเด็กสุพรรณเนี่ย
ถามกวนตีนนะครับกูถามดีๆ
จริงพี่นี่
นี่เฟซต้อมติดต่อมาเด้อ
ชื่อเฟซนี้ครับ
นี่
เนี่ยครับเนี่ยเฟซต้องอะไรเอาอะไรเนี่ยนะอะไรขึ้นนะ
นี่ถามทำไม
นี่ ชื่อเฟซแบบนี้จริงๆไม่ได้
ใช่
ไม่ได้โกหกครับ
โกหกครับผมถามทำไมครับผม
เฟซอาจารย์ต้อมก็คือเข้าไปช่วยถามเขาเยอะๆหน่อย ถามลงไปเยอะๆเลย นี่อันนี้เฟซผม
เอานี่เฟซเฮียนิวเอา
นี่อันนี้เฟซผม
เมื่อกี้เฟซของอาจารย์ต้อมครับอัน
อันนี้
นี้เฟซของเฮียนิวครับผม อันนี้ไม่โดนเข้าตืบแน่นอนครับเฟซนี้
ไม่มีอันนี้เฟซผมถามมาได้นะครับถามเข้ามาในนี้ได้เลย
แต่
นี่เพียบเลย
แต่ของอาจารย์ต้อมก็อย่าไปซีเรียสนะถามทำไมจริงๆ เอาโอเคเดี๋ยวให้ทีมงานเขายกของลงครับยูอะคูสติกครับนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับฝากร้านกิตติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศแล้วกันร้านนี้ครับคุยง่ายขายคล่องครับคุยถูกคอถูกใจแกเลี้ยงเบียร์ ด้วยครับผม สวัสดีครับผมทางนั้นลาแล้วครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวต่อไปเป็นคลิปการยกตู้ครับ
สวัสดีครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ